จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลไกล ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหน ที่มีกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว เกิดเพียงครั้งเดียว มันมีเรื่องราวมากมายที่จะ
ป หก เงียบๆกันหน่อยนะคะ
จบแล้วนะทุกคนก้าวสู่สังคมที่กว้างใหญ่ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงแข็งแรง สู้ๆต่อไปนะไอ้มดแดง
ยินดีกับความสำเร็จของนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแค่ขั้นแรกนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีเด็กเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนประสบผลสำเร็จทุกๆท่านนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะมีการงานที่ดีนะคะ โชคดีนะเด็กๆ บ๊ายบาย
ครูก็ขอให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของครูในปีนี้ ประสบความสำเร็จในชีวิต มีอาชีพการงานที่ดี ทุกๆคน ขอบคุณค่ะ
นะคะคุณครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษานะคะ ในปีนี้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะคะป หก ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน โชคดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จในวันนี้นะคะ ต่อไปก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของสังคมและพ่อแม่นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณครูจะต้องพูดคำว่า โชคดีนะคะทุกคน อ้อมกอดของครูที่นี่ก็ได้หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปสู่อ้อมกอดที่ใหม่ ขอให้นักเรียนเอ่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จดังความฝันของตัวเองนะคะ ไปตามความฝันของตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัวจำไว้เสมอนะคะว่าคุณครูจะเป็นแสงไฟดวงน้อยๆคอยอยู่ตรงนี้นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้เรียนทุกคนเสมอนะคะ ก็ขอให้เรียนโชคดีนะคะ อย่าลืมโรงเรียนบ้านขามสามัคคีนะคะ เลิฟทุกคนนะคะ เจรักทุกคนนะ เยอะเยอะ
เฮ้พี่เบลวันนี้ก็จะอยู่ในโรงเรียนวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้ว เส้นทางที่พวกหนูกำลังจะเดินไปต่อจากนี้เป็นเส้นทางที่ใหญ่ขึ้นก็ขอให้พวกหนูก้าวเดินไปอย่างมั่นคงและสวยงาม ไม่ว่าพวกหนูจะเจออุปสรรคอะไรหรือรู้สึกท้อหรือรู้สึกหมดกำลังใจ ขอให้หนูจงรู้ไว้ว่าครูยังคอยเป็นกำลังใจให้พวกหนูเสมอ พวกหนูสามารถมาเติมกำลังใจได้ตลอดเวลา ครูหวังว่าต้นไม้ต้นเล็กๆต้นนี้จะเติบโตขึ้นมาได้อย่างมั่นคงและสวยงาม ต่อจากนี้ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันนะคะ โชคดีทุกคนแล้วก็รักทุกคนมากๆ
ป หกค่ะไปนั่งที่ค่ะ อ่า ไปที่บ้านดีกว่า
บีจะร้องไห้
บ่าวมันไม่มีอะไรจะพูดอะคิดไม่ออก
ไป ดี
bye bye
เติบโตไปอย่างมีคุณภาพนะลูก
อ่าคุณคุณครูมีคำอวยพรให้ค่ะ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน แต่งกายเรียบร้อย พูดจาเพราะพริ้ง อืม ขยันประหยัดอดทน อย่าแว้นมากนะคะ จบมสามก่อนแล้วค่อยมีแฟน อย่าลืมเอาใบจบมสามให้คุณครูดูทุกคนเลยนะคะ คุณครูรอดูอยู่ ขอให้โชคดีนะคะ
แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร